เราไม่ต้องรอให้พร้อมแล้วเราค่อยทำเหมือนการเงินอย่างเงี้ยครับเราบอกว่าเฮ้ยการเงินเรายังติดลบอยู่เลยมันจะไปพูดเรื่องออมเงินได้ยังไงการเงินมันยังติดลบอยู่เลยเราจะไปลงทุนอะไร
เงินจะใช้เดือนนี้ยังไม่เหลือเลย จะไปคุยกับตัวแทนทำไม เงินใช้เดือนชนเดือนแทบจะไม่พอละ จะไปวางแผนชีวิตได้ยังไง ผมเข้าใจเลยครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้เงินเดือนชนเดือนเงินเก็บแทบจะไม่มี แต่วันนี้ถ้าเราเลือกที่จะไปคุยกับตัวแทน เพื่อที่จะวางแผนเล็กๆน้อยๆก็ยังดี อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มจริงไหมครับ ตัวแทนที่ดีจึงไม่ใช่แค่ขายของ ต้องเข้าใจว่าทุกคนที่เราเข้าไปหาจุดเริ่มต้นของชีวิตมันต่างกัน เขาจึงพร้อมที่จะเข้าไปช่วยวางแผน ตั้งแต่คุณนับศูนย์หรือแม้แต่กระทั่งติดลบก็ตาม แล้ววันนี้ถ้ามีตัวแทนที่ตั้งใจแบบนั้น คุณอยากจะมีตัวแทนแบบนั้นบ้างไหมครับ คอมเมนต์มา
จากคลิปสั้นที่ผมได้ทำออกไปเนาะใน short YouTube นะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปยาวๆ แล้วก็ลองพูดแบบเป็นคลิปยาวๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวของช่องเรานะครับ เป็นคลิปแรก คลิปนี้ครับ จริงๆเราต้องการสื่อสารบอกกับทุกคนว่าการวางแผนการเงินนะครับ หรือว่าวางแผนชีวิต หรือว่าวางแผนอะไรก็ตามนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องรอให้มันพร้อมก่อนเราไม่ต้องรอให้พร้อมแล้วเราค่อยทำเหมือนการเงินอย่างเงี้ยครับเราบอกว่าเฮ้ยการเงินเรายังติดลบอยู่เลยมันจะไปพูดเรื่องออมเงินได้ยังไงการเงินมันยังติดลบอยู่เลยเราจะไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็มีช่องหลากหลากหลายมากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับการแนะนำการลงทุนไม่ว่าจะเป็นโค้ชมากมายที่มีอยู่ในประเทศเราครับที่พูดถึงการวางแผนแต่พวกเราหลายๆคนก็ไม่มีใครตระหนักแล้วก็เริ่มวางแผนเพราะรู้สึกว่าเงินน่ะมันยังไม่คล่องเงินน่ะมันยังไม่เพียงพอเงินมันยังขาดอยู่จะวางแผนยังไงล่ะวางแผนไปก็พังอยู่ดีวางแผนไปก็หาทางออกไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็พวกเราอะมัวแต่คิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับคิดคิดว่ารู้สึกว่าถ้าวางแผนไปเดี๋ยวมันก็ไม่มีผลลัพธ์อะไรหรอกคิดไปเรื่อยๆแต่เราไม่เคยได้ลองทำจริงๆครับวันนี้ในมุมมองของผมเนี่ยในมุมมองของทีมงานเราเนี่ยก็เลยอยากจะให้คนเจนเราครับให้มันจบที่รุ่นเราเนาะคำนี้ก็จะเป็นคำที่พวกเราใช้กันบ่อยมากเนาะคำว่าให้มันจบที่รุ่นเราจริงๆก็มีหลายอย่างเนาะแต่อย่างหนึ่งที่เราอยากให้มันจบที่รุ่นเราคือความจนหรือความยากหมากแคลนหรือว่าความไม่มีนั่นแหละความขาดนี่แหละที่เราอยากจะให้มันจบที่รุ่นเราคราวนี้เราจะทำยังไงล่ะให้มันจบที่รุ่นเราจริงๆแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงไหมครับทุกคนอาจบางคนอาจจะเริ่มมาจากครอบครัวที่มีฐานะนิดนึงก็มีการเล่าการเรียนการศึกษามีเพื่อนมีฝูงที่พอมีฐานะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงหรืออีกกลุ่มนึงที่โตมาแบบโอ้โหการศึกษาก็มีแค่จบมสามเนี่ยหรือบางคนแทบจะไม่ได้เรียนมัธยมเลยอย่างเงี้ยในจุดที่เราอยู่แล้วก็มาเริ่มคิดกันอย่างนี้ครับเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าจากที่ผมอยู่นะจุดที่ผมอยู่มุมมองบริษัทผมและองค์กรของผมและคนรอบข้างเนี่ยเขาสอนกันตลอดเลยนะความสำเร็จเนี่ยมันต้องสำเร็จจากครั้งแรก ครั้งแรกก็คือความคิดก่อน เราต้องสำเร็จจากความคิด ความคิดก็คือเราต้องคิดให้สำเร็จก่อน คิดแบบคนสำเร็จคือยังไงก็คือคิดแบบว่าเฮ้ยมันต้องเป็นไปได้ คือเราต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ครับ ถ้าเราเชื่อมันเป็นไปได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆหาวิธีการ ยกตัวอย่างสมมุติว่าผมบอกคุณว่าวันนี้สมมติว่าเรามีเป้าหมายไปกรุงเทพ คุณอาจจะอยู่ไกลที่สุดเนาะอย่างที่ผมอยู่ก็คือสุดขอบชายแดนเหนือเลยก็คือแม่สาย บางคนอาจจะเริ่มต้นไกลหน่อยอยู่อินเดียบางคนอาจจะอยู่แบบจีนอย่างเงี้ย ถามว่าสามคนเนี้ยคนที่อยู่แม่สายอินเดียจีนเนี่ยถ้าสามคนเนี้ยเขาไม่เพียงแม้แต่คิดเลยนะเขาไม่เคยคิดที่จะมากรุงเทพเลยคุณคิดว่าสามคนเนี้ยจะมีโอกาสมาที่กรุงเทพไหม ไม่มีทางใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ คิดว่าเฮ้ยกรุงเทพมันมีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะไป แม้เราอยู่จีนเองนะ หูเราก็เลยจะเริ่มได้ยินนะคนที่เฮ้ยอยากไปเมืองไทยอยากไปประเทศเอ่ออยากไปประเทศไทยอยากไปกรุงเทพอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาโฟกัสสายตาเราก็จะเริ่มหาวิธีการหาช่องทางเช่นอาจจะมีการจัดโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวจากจีนมากรุงเทพอินเดียมากรุงเทพอย่างเงี้ยถ้าเราเริ่มคิดว่าเราอยากจะไปหรือว่ามีความคิดเพียงเล็กน้อยว่ากรุงเทพน่าสนใจนะ ผมยกตัวอย่างนี้หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าถ้าเรามองว่าการเงินนะมันสำเร็จได้ทุกๆคนสำเร็จได้เราก็จะเริ่มมีความคิดเล็กๆเราจะเริ่มเงี่ยหูฟัง ช่อง Channel Podcast ที่เริ่มพัฒนาการเงินหรือว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับการวางแผนการเงินหรือเป็นช่องที่หารายได้เสริมต่างๆอย่างเงี้ยพี่ๆพอผมพูดถึงตรงเนี้ยเริ่มนึกภาพออกหรือยัง ใช่ครับมันเริ่มจากตัวเราก่อนนะ หรือสิ่งที่ผมเคยเจอก็คือเด็ก Gen Gen ใหม่เนาะ Gen Z อย่างพวกเราเนี่ยหรือว่าเด็ก Gen ต่อไป Next Gen ก็คือ Gen Alpha เนี่ยคุณรู้ไหมเขาเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามนะลูกของลูกค้าที่ผมเข้าไปเจอหรือว่าใครหลายคนที่เราเข้าไปเจอเขาเริ่มสนสนใจว่าอาชีพที่ผมทำมันคืออะไรอาชีพของของที่ผมทำเนี่ยที่น้าทำเนี่ยที่พี่ทำเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการวางแผนการเงินเหรอแล้วการเงินน้าเป็นยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะเริ่มสนใจเข้ามาพอเขาสนใจผมเชื่อว่าเด็กกลุ่มเนี้ยพอเขาเป็นเขาเรียนจบเนาะเขาเป็น first jobber เนี่ยเขาจะวางแผนแล้วไปได้ไกลกว่าพวกเรามากเขาจะไม่ผิดพลาดเหมือนคนรุ่นก่อนๆแบบทำงานเป็น first jobber ปุ๊บเป็นหนี้เลยเป็นหนี้บ้านเป็นหนี้รถเป็นหนี้บัตรเครดิตแต่คนกลุ่มนี้เขามองว่าเออถ้าเกิดผมผมเรียนจบนะผมจะไม่สร้างบ้านยังไม่สร้างรถยังไม่สร้างหนี้รถไม่หนี้บ้านอย่างเงี้ยเขาจะอยู่กับพ่อแม่เขาก่อนแต่เขาจะเอาเงินนะไปลงทุนเพื่อให้มันเกิด passive แล้วเอา passive นั้นนะมามาซื้อบ้านอย่างเงี้ยคุณว่าน่าทึ่งไหม มันเกิดจากผมรายล้อมไปด้วยคนกลุ่มนี้จนผมมาคิดได้ว่าเออสมัยผมเนี่ยสมัยตอนที่เราเรียนอยู่ไม่มีใครมาบอกเราแบบนี้นะแล้วก็ไม่ค่อยมี channel อะไรมาเตือนเราหรือว่าเป็น channel ก็จะเป็น channel แบบ ยังไงอะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เนาะแอดมินเนาะใช่ไหมพวกเราก็จะโตมาแบบนั้นพวกเราก็เลยคิดว่า คลิปสั้นๆพวกนี้ที่เราทำไปเนาะในหลายแพลตฟอร์มนะที่ทำไปก็จะอาจจะทำให้พวกเราตระหนักได้ว่าเออ ไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ เราต้องคุยกับตัวเองเลยว่า ใช่ฉันคือคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้ พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บอะครับเราจะเริ่มเงี่ยหูฟังเริ่มมองหาตาก็มองหาแล้วหูก็เงี่ยฟังใครที่พูดเรื่องการหารายได้เสริมใครที่พูดเรื่องการลงทุนเราเริ่มสนใจจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยคิดเลยเราก็ไม่สนใจคราวนี้สิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือตัวแทน คลิปสั้นที่ผมพูดก็คือตัวแทนหรือว่าปัจจุบันเองบริษัทที่ผมสังกัดอยู่เขาเปลี่ยนรูปแบบจากการหาตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นที่ปรึกษาด้านประกันชีวิตและการเงินเท่ากับว่าตอนนี้ปัจจุบันเองถ้าเกิดเรามองภาพเข้ามาในอุตสาหกรรมประกันเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามีหลายคนเนี่ย แล้วก็มีเจนใหม่ๆทั้งนั้นเลยที่ออกมาพูดว่าเขาอ่ะคือที่ปรึกษาทางการเงิน แต่แปลกมากนะผมอยู่ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินแต่ก็แปลกมากที่เขาเทรนกันเพื่อไปขายประกันไปขายประกันขายประกันยัดเยียดขายประกันให้ลูกค้าขอลูกค้า ให้ลูกค้าช่วยซื้ออย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีทีมทีมหนึ่งนะคือทีมผมเนี่ยที่เป็นเจนใหม่แล้วเราก็ยึดมั่นในคำว่าที่ปรึกษาทางการเงินของจริง ที่ปรึกษาทางการเงินของจริงกับของหลอกต่างกันยังไงต่างกันตรงที่ถ้าเกิดเขามาเจอคุณนะแล้วเขาคุยเรื่องของเขาคุยเรื่องของเขายังไงเช่นเขากำลังจะติดคุณวุฒินี้นะเขากำลังจะทำสิ่งนี้นะเขากำลังจะทำสิ่งนั้นนะช่วยซื้อเขาหน่อยช่วยสนับสนุนเขาหน่อยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของเขาแปลว่าคนเนี้ยไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาหรอกเขาเป็นนักขาย แต่ถ้าวันนี้เขาเข้ามาแล้วเขามาคุยกับคุณว่าพี่รายได้พี่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างธุรกิจเป็นยังไงสิ่งที่ทำอยู่มันดีอยู่ไหมแล้วพวกเราอะมามองหา growth หาหาการเติบโตพี่มองถึงอนาคตยังไงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยๆคุยกับเราว่าแผนในอนาคตของพี่มันติดปัญหาตรงนั้นนะตรงนี้นะเราช่วยกันวางแผนไหมหรือแม้แต่เราไปคุยกับลูกค้าเนาะ หรือคนหลายๆคนที่เข้ามาเจอเราเนี่ยเขาบอกไม่ซื้อหรอกเงินพี่ไม่เหลือเลยหรือเหมือนกับคิดสั้นๆเลยคือเงินเดือนชนเดือนอยู่แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะ ใช่ครับพวกเราก็เข้ามาคุยเพราะว่าคุณมีปัญหาเรื่องนี้แหละ ที่ปรึกษาทางการเงินที่ดีเนี่ยเขาก็จะเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับลูกค้าว่าทำไมล่ะทำไมรายจ่ายถึงมากกว่ารายได้ได้มันมีปัญหาตรงนั้นไหมมีปัญหาตรงนี้ไหม และเขาก็จะค่อยๆเข้าไปช่วยวางแผนแม้ว่าจุดที่เราอยู่จะเป็นจุดที่ติดลบก็ตามนะผมอ่ะเคยอยู่กับลูกค้าในวันที่ลูกค้าติดลบนะไม่ได้ซื้อประกันผมเป็นปีเลยนะแต่อยู่ด้วยกันมาพี่ทำอันนี้ไหมพี่มันมีรายได้ตรงนี้นะรายได้เสริมตรงนี้นะพี่ตรงนี้มันมีอะไรน่าลงทุนนะพี่ในในพื้นที่ของผมอ่ะเขาขายสิ่งนี้ดีนะพี่ลองเอาไปขายไหมอย่างเงี้ยเราเข้าไปช่วยลูกค้าลูกค้าเขาก็จะค่อยๆเนาะพัฒนาแก้ไขการเงินของเขาสุขภาพทางการเงินของเขาก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนวันนี้เราก็กลายเป็นคนสนิทกันจากคนไม่รู้จักก็กลายเป็นคนรู้จักจากคนรู้จักก็กลายเป็นคนสนิทปัจจุบันนี้เองอ่ะเขาก็เป็นลูกค้าของเราคือคือเราไม่เคยขายนะแต่วันหนึ่งอ่ะพอเขารู้สึกว่าการเงินเขาคล่องขึ้นเขาก็เริ่มเห็นความสำคัญว่าเออสิ่งที่เหน่งพูดเมื่อก่อนอ่ะก็ดีนะ ที่เกิดสมมติว่าพี่ป่วยแล้วพี่ไปโรงพยาบาลอ่ะพี่ไม่ต้องจ่ายค่ารักษาหรือว่าแผนที่หนึ่งคุยเรื่องออมเงินของลูกๆพี่อ่ะพี่ก็ว่าดีนะเพราะว่าเงินอ่ะถ้าเกิดพี่เอาไปลงทุนในธุรกิจอ่ะตอนนี้มันก็โตนะแต่พี่แยกเงินธุรกิจกับเงินออมให้ลูกอ่ะมันไม่ได้แต่พอเราใช้สินค้าของเหน่งที่บอกว่ามันเป็นกระปุกออมสินแบบปิดตายอย่างเงี้ยเพื่อให้ลูกพี่ได้เรียนหนังสือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอเดียแบบเนี้ยด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันมาครับกับลูกค้าเคสนี้มาเป็นปีนึงใช้เวลาปีหนึ่งอยู่ด้วยกันเขาจะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราวางแผนลูกค้าคนอื่นๆเขาก็เห็นประโยชน์ นี่ก็คือที่ปรึกษาที่อยู่ข้างเรา ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้คุณมีเพื่อนหรือมีพี่มีน้องหรือมีใครก็ตามที่คุณรู้จักเขาอยู่ในอาชีพตัวแทนประกันหรือว่าที่ปรึกษาทางการเงินแล้วเขาเข้าเข้าผ่านการอบรมนะเขาชอบไปวิชาการไปอบรมต่างๆคุณลองเรียกเขามาคุยดูว่าเขาจะคุยเหมือนที่ผมคุยไหม แต่ผมเชื่อนะว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็เด็กรุ่นใหม่หรือว่าเด็กรุ่นคนรุ่นเก่าก็ตามคนรุ่นใหญ่ก็ตามเนี่ยที่เขาเปลี่ยน mindset เป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยเขาจะ เข้ามาวางแผนให้คุณจริงๆเขาจะค่อยๆแก้ปัญหาให้เราทีละนิดทีละน้อยแบบเป็นที่ปรึกษาโดยที่เรายังไม่ต้องเสียตังค์ให้เขาเลยแม้แต่บาทเดียว อันนี้คุณว่าดีไหม มันก็เลยเป็นคลิปยาวของวันนี้แหละครับที่ผม นำมาให้ทุกคนได้ คุยกันเนาะมาคุยถึงคลิปสั้นแล้วก็เอามาอธิบายเป็นคลิปยาวแบบนี้ ก็อยากจะถามทุกคนอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้มันมี ที่ปรึกษาแบบนี้อยู่ข้างเรา เราจะรู้สึกดีไหมแล้วเราอยากจะมีที่ปรึกษาแบบนี้อยู่ข้างเราแบบเยอะๆไหม ถ้าวันนี้ยังไม่มีก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะลองดูช่องนี้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดมีคำถามหรือว่ามีอะไรอยากจะปรึกษาก็สามารถคอมเมนต์ลงมาถ้าเกิดผมตอบได้ผมจะตอบถ้าผมตอบไม่ได้เดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกัน